สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราก็จะมาทำคลิปเก็บโต๊ะนั่นเองนะคะ เนื่องจากว่ามันรกอีกแล้วทุกคนงงมาก คือเวลาฟิล์มแบบมานั่งทำนู่นทำนี่บนโต๊ะใช่ปะฟิล์มจำได้ว่าฟิล์มเก็บแล้วนะ แต่พอหันมาอีกที อ่ามันรกอีกแล้วทุกคนงงมากนะคะ แต่ฟิล์มเชื่อว่าก็มีหลาย ๆ คนที่เป็นแบบฟิล์มนะคะ ที่รู้สึกว่าเฮ้ยจำได้ว่าเราเก็บไปแล้วนะ แต่พอหันออกมาอ้าวทำไมมันอยู่ที่เดิม <laughs> ทำไมมันยังรกเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ย แล้วรอบนี้ก็คือมีทุกอย่างทุกคนบนโต๊ะฟิล์ม คือมันก็ควรแบบอยู่เป็นที่ไหมคือฟิล์มก็จำได้ว่าเออเราก็มีที่ที่แบบว่าเอาไว้วางของพวกนี้แล้วนะ แต่ทำไมมันยังมากองอยู่ที่โต๊ะก็ไม่รู้นะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บโต๊ะกันเลยดีกว่า แล้วก็ของบนโต๊ะเนี่ยคือบางอย่างอ่ะมันก็สลับที่นะคะ เพราะว่าฟิล์มก็มีจัดใหม่บ้างเนาะ ก็จัดแบบอย่าเรียกว่าจัดเลย แค่ย้ายที่แล้วกัน <laughs> เออประมาณนั้นแหละ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บโต๊ะแล้วกันนะคะ แล้วก็ของบนโต๊ะมีทุกอย่างจริง มีแม้กระทั่งพระ งงมากว่าทำไมบนโต๊ะมีพระ โอ้โห คือได้มาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่ารู้อีกทีอยู่บนโต๊ะฟิล์มแล้ว งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกัน เดี๋ยวขอตั้งกล้องไว้มุมนี้แล้วกันนะคะ แต่ไม่มั่นใจว่าจะเห็นของบนโต๊ะแบบได้เยอะขนาดไหน แต่ฟิล์มรู้สึกว่า เออ มันรกมากเลยอะแต่แบบในตู้อะก็ยังมีชั้นที่ว่างอยู่นะคะ คืออันเนี้ยจริงๆอะฟิล์มใส่น้องดอยไว้ แต่ทีเนี้ยขายทิ้งหมดแล้วนะคะ มันก็เลยว่าง ก็แบบใส่แค่ของกระจุกกระจิกนิดเดียวเอง เดี๋ยวอันไหนว่างไว้บนนี้ได้ฟิล์มก็จะเก็บไว้ข้างบนนะคะ แล้วบนโต๊ะก็คือ มีสติกเกอร์ มีแบบเป็นกระดาษสติกเกอร์เอาไว้แบบทำสติกเกอร์เอง แล้วก็มีรูปที่ถ่ายกับแม่ที่ daddy อารมณ์เหมือนถ่ายวันแม่เลยอะดูดิ นี่นะคะคลิปนี้ก็คือเคยลงไปแล้วเนาะ ถ้าใครอยากรู้ว่าอยู่คลิปไหนก็ลองเลื่อนๆหาคลิปที่ไปสยามกับแม่ละกัน ก็คือไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ไหนอะ เออสงสัยคงต้องยัดไว้ในนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยหาแฟ้มเก็บคือฟิล์มแบบไปถ่ายรูปตามตู้สติกเกอร์ที่สยามบ่อยมากนะคะ มีแบบว่าเก็บไว้ในนี้อยู่ เก็บไว้ในนี้หรือเปล่า ใช่มั้ง ใช่แหละ ใช่ก็ได้ อ๋อ นี่ไงทุกคนแบบ เป็นรูปที่ไปถ่ายมาอะไรแบบเนี้ย เออ สรุปมาอวดรูปนะคะ ไม่ได้เก็บ มีถ่ายกับจีจี้ด้วย แบบเป็นตู้อะทุกคน คือเหมือนคนเขากลับมาฮิตกันอะแล้วแบบที่สยามคนเยอะมาก ต่อคิวแบบถ่ายรูปตามตู้ แต่ฟิล์มก็คือไปกี่ทีก็คือไม่ค่อยเจอคนเยอะนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปตามตู้นะจ๊ะ ถือว่าดี น่ารักดีเก็บไว้ แล้วคือของบนโต๊ะมีทุกอย่างจริงๆนะ เทียนหอม โอ้ยกระปุกเบลเลอร์ อันนี้คือจะวางไว้มุมนี้อยู่แล้ว เพราะว่าจะจุดไว้ตามโต๊ะไง ยาทาเล็บ หมดอายุแล้วมั้งอะ ดูดิ ดูเน่ามาก ทิ้งเลยละกัน มีแว่น แว่นคือปกติจะอยู่บนรถนะคะ แต่ก็ อืม อยู่บนโต๊ะงง คือปกติมันจะอยู่แบบบนรถอะ เพราะฟิล์มจะใส่เฉพาะเวลาขับรถนะคะ มีเศษเหรียญด้วยสองบาท วางเหรียญไว้ในนี้ก่อน มียาทาแก้แผลเป็น คือทุกคนก็น่าจะรู้ว่าฟิล์มเนี่ยไปล้มมานะคะ จากการเล่นสเก็ตบอร์ดนั่นเองและไม่ได้ใส่ safety นะคะ แต่พอเราใส่มันจะไม่ล้มไง พอไม่ใส่เท่านั้นแหละ ทั้งตัวเลยค่ะ ก็แผลที่ศอกที่เข่า แต่ว่าที่ฝ่ามือก็คือหายหมดแล้ว แต่แบบก็ต้องทากลัวมันเป็นแผลเป็นมากเลยดูดิ ก็เลยแบบว่าต้องติดยาไว้ที่โต๊ะนะคะ มีแมสด้วย สกปรกมาก ทิ้งทิ้งทิ้ง โอ้ยสกปรกจริง อ่ะ มัดเก็บทิ้ง มีของที่ต้องส่งแต่แบบช่วงนี้มันติดสงกรานต์นะคะ ฟิล์มก็เลยยังออกไปส่งไม่ได้ เพราะปอนอไม่เปิด เปิดอีกทีตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ใครรู้ก็เมนบอกด้วย ฟิล์มจะได้ออกไปส่งถูก แล้วช่วงนี้คือไม่ค่อยอยากออกจากบ้านสักเท่าไหร่ เพราะว่าโควิด สิบเก้า อีกแล้ว แล้วลอกที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้หนักขึ้นเรื่อยๆ งง คือพยายาม save ตัวเองสุดชีวิต สุดท้ายก็ยังมีคนติดเหมือนเดิมนะคะ คือแบบอะไรกันครับเนี่ยประเทศไทย มาเก็บของกันดีกว่า มีการ์ดด้วย อ่ะเก็บการ์ดเข้านี่ก่อน มันจะมีช่องเก็บเล็กๆนะคะ อย่าเรียกว่ายัดนะ เรียกว่าเก็บนะคะ แบบเก็บนิดนึง อ่ะที่วางโทรศัพท์เวลาไลฟ์สดบนห้องก็คือเก็บไว้ในนี้ ตั้งไว้ อันนี้ที่แพ็คของ มันก็ต้องอยู่มุมนี้ แล้วก็มีกระปุกอันนี้ด้วย คือแบบน่ารักมาก ฟิล์มเอามาตกแต่งสติกเกอร์เอง เป็นที่ใส่ที่อยู่เวลาไปส่งของนะคะ ก็ไม่ต้องเขียนชื่อที่อยู่ตัวเองไง แปะเอา ก็เก็บไว้ด้านข้าง ถุงนี้เอาออกก่อน คือฝั่งเนี้ยจะเป็นทั้งที่ปฐมพยาบาลแล้วก็ที่แพ็คของ ฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าใช้คุ้มมาก ตอนที่แบบล้มอ่ะ รู้สึกแบบเออพลาสเตอร์แปะแผลคือเต็มห้อง น้ำยาล้างแผล น้ำเกลือนู่นนี่นั่นสารพัดของกุ๊กกิ๊กในการล้างแผลก็คือเยอะแยะไปหมด คือถ้าใครอยากได้ล้างแผลก็คือมาเอาห้องฟิล์มเลยเต็มไปหมดนะคะ
Two hours later.
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนฟิล์มก็เก็บโต๊ะเรียบร้อย คือตอนนี้มันมีแค่ฝุ่นและที่เหลือก็คือสะอาดนะคะ เข้าทาง อ่ะเก็บเข้าที่เรียบร้อย มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเก็บแล้วมันเป็นยังไง มันสะอาดจริงหรือเปล่า แต่ฟิล์มรู้สึกว่าของบนโต๊ะมันเยอะอะ มันก็ทำให้ดูรู้สึกว่ายังรกตาอยู่นิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวฟิล์มจะบิวห้องใหม่แล้วนะคะ ก็รอดูกันด้วยว่าตอนบิวห้องเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยู่กับห้องแบบนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเก็บเงินเพื่อที่จะเอามาบิวห้องเองก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูของบนโต๊ะกัน นี่นะคะ ฟิล์มก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงชั้นด้านบนก็คือสะอาดอยู่แล้ว แต่ว่าด้านล่างเนี่ยก็ดูสะอาดกว่าเมื่อกี้เยอะมากนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยของเต็มโต๊ะเลย ตอนนี้ก็เก็บเข้าชั้นนะคะ เรียบร้อย แต่ของก็ยังดูเยอะอยู่ดีนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบซื้อของกระจุกกระจิกเนาะ นี่เลยเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ แล้วก็ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นชั้นที่วางพวกโมเดลนะคะ ก็จะมีเรื่องยายบ่าน้องฟิล์มเมนโอเวอร์ไนท์ แล้วก็ส่วนด้านข้างก็จะมีหลายๆอย่างรวมกันเลย มีด้อมจูจูสึไคเซ็นด้วย แล้วก็มีไฮคิวนะคะ ยังอยู่ที่เดิม แล้วก็อัลบั้มติ่งต่างๆ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือกองมั่วไปหมดเลย งงมาก แต่รู้สึกว่ามันก็หยิบง่ายนะ เพราะฟิล์มก็แบ่งแยกไว้อยู่นะคะ แต่สำหรับคนอื่นก็อาจจะดูรกใช่ไหม เออ ประมาณนั้นแหละสำหรับการเก็บโต๊ะนะคะของฟิล์ม ตอนนี้นะคะฟิล์มก็เก็บโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าโต๊ะเนี่ยดูโล่งกว่าตอนแรกเยอะมากนะคะ เพราะว่าเปิดคลิปมาเนี่ยของบนโต๊ะคือเยอะมากใช่ไหมตอนนี้ก็คือโล่งแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีของแบบกระจุกกระจิกตามตรงชั้นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าฟิล์มเนี่ยเป็นคนที่ซื้อของเยอะไง แล้วก็ถ้าเพื่อนคนไหนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ฟิล์มด้วยนะคะ หรือว่าอยากให้ฟิล์มเนี่ยทำคลิปรีวิวห้องนะคะ หรือว่ารีวิวมุมโต๊ะเครื่องเขียนอีกรอบก็คอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน งั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย